Back to the History ย้อนรำลึกประวัติศาสตร์ ตอนที่ 28 ในชื่อตอนที่ว่าเจ้าฟ้าหญิงผู้สง่างามที่สุดในแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์สุขุมขัตติยกัลยาวดี กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร เป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ 19 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยประสูติแต่สมเด็จพระนางเจ้าสุขุมมามารสีพระอัครราชเทวี พระองค์ประสูตินะครับเมื่อวันที่ 14 กันยายน ปีพุทธศักราช 2420 พระองค์ได้รับพระราชทานพระนามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์สุขุมขัตติยกัลยาวดี และรับพระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนาม เมื่อวันที่ 6 มกราคม ปีพุทธศักราช 2430 ชาววังนะครับออกพระนามว่าทูลกระหม่อมหญิง เนื่องจากพระองค์เป็นพระราชธิดาชั้นเจ้าฟ้า ชั้นเอกพระองค์แรก ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2446 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ สถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน โดยมีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์สุขุมขัตติยกัลยาวดี กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร โดยทูลกระหม่อมฟ้าหญิงนะครับ เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเพียงพระองค์เดียว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ได้รับพระราชทานกรมสูงสุดถึงกรมหลวง รวมทั้งพระนามกรมนะครับก็ยังหมายความถึงกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นนามของเมืองหลวงอีกด้วย เล่ากันมาว่านะครับก่อนที่สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระองค์นี้จะประสูติมีเจ้านายสตรีนะครับซึ่งเป็นพระธิดาในกรมหลวงพิชิตปรีชากร หรือว่าพระองค์เจ้าคัคนาง ยังทรงเป็นทาริกาอยู่ เล่าขานนิยมชมชื่นกันในหมู่ชาววัง และเจ้านายส่วนใหญ่นะครับว่ามีพระรูปโฉมสวยงามนัก คือหม่อมเจ้าหญิงอาภาพันนี ซึ่งต่อมานะครับในรัชกาลที่ 7 ก็ได้โปรดเกล้านะครับสถาปนาเป็นพระองค์เจ้านะครับ เพราะว่าเป็นพระชนนีของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะครับมีพระราชธิดาพระองค์นี้ ความที่สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงมีพระรูปโฉมนะครับงดงามมาก ถึงกับสมเด็จพระราชบิดารับสั่งกับกรมหลวงพิชิตว่า ฉันไม่แพ้เธอแล้ว กรมพิชิต หมายความว่าทรงมีลูกสาวสวยไม่แพ้พระธิดาในกรมหลวงพิชิต แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือพระพักตร์และรูปโฉมของพระองค์นะครับ คล้ายคลึงกับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ผู้ทรงเป็นสมเด็จย่าของพระองค์ด้วยนะครับหม่อมราชวงศ์หญิงสุดใจบรรยงกาเสนา ผู้ที่ได้มีโอกาสนะครับมาพึ่งพระบารมีทูลกระหม่อมหญิงมาตั้งแต่อายุ 11 ปี จนถึงสิ้นพระชนม์ได้เขียนเล่าถึงทูลกระหม่อมหญิงว่า ยังไม่ได้เล่าถึงพระรูปพระโฉมที่งดงามยิ่ง เมื่อทรงพระเจริญพระชันษาแล้ว ทูลกระหม่อมแดงนะครับ สมเด็จพระบรมราชชนกของรัชกาลปัจจุบันในหลวงร.9 ท่านยังทรงชมว่าพี่หญิงช่างงามจริงแม้ท่าบ้วนน้ำหมากก็ไม่เหมือนใคร ส่วนพระมารยาทพระอิริยาบถก็ได้ยินแต่คนสรรเสริญ และยอพระเกียรติว่าด้วยพระกุศลที่ได้ทรงทำไว้แต่หนหลัง บันดาลให้งามพร้อมทั้งพระรูปโฉมพระนิสัย และน้ำพระทัย เป็นยอดขัตติยนารีแต่สำหรับในสายตาเด็กๆอย่างพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงมองว่าทูลกระหม่อมหญิงนั้นงามมากแต่ค่อนข้างน่ากลัว เนื่องจากโดยที่ทรงเป็นสมเด็จพระราชธิดาองค์ใหญ่ จึงทรงเป็นชั้นป้าของเจ้านายชั้นพระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่5เป็นส่วนมาก เมื่อสมเด็จพระบรมราชชนกนาถ ทรงตรัสเรียกว่าลูกหญิง และผู้อื่นตรัสเรียกและก็ทรงระบุถึงนะครับว่าเป็นทูลกระหม่อมหญิงจึงทำให้เจ้านายชั้นหลานป้าบางพระองค์นะครับเผลอเรียกพระองค์ว่าทูลกระหม่อมป้าหญิง ดังเช่นพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะครับทรงพระนิพนธ์นะครับไว้ในหนังสือเรื่องเกิดวังปาลุดเล่มหนึ่งว่าทูลกระหม่อมหญิงนั้นทรงงามมากแต่ค่อนข้างน่ากลัว และเมื่อวันหนึ่งพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะครับตรัสเรียกทูลกระหม่อมหญิงว่าทูลกระหม่อมป้าหญิง ก็ทรงถูกตำหนิว่าอะไรทูลกระหม่อมป้าชายมีที่ไหนท่านหญิงมารยาทนะครับทรงเล่าประทานไว้ว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงศรีรัตนโกสินทรเมื่อทรงพระเยาว์นั้น ผิวพรรณขาวผุดผ่องไม่มีร่องรอยใดๆบนพระวรกายเลย จนเป็นที่เกรงกันในเวลานั้นว่าจะมีพระชนไม่ยืน เมื่อมีพระชันษาได้1 ปี มีอยู่วันหนึ่งนะครับขณะที่พี่เลี้ยงเชิญเสด็จขึ้นเฝ้ารัชกาลที่5ขณะที่สมเด็จพระราชบิดาทรงรับพระองค์ส่งพระราชทานต่อพระนางเจ้าสุขุมามารสี พระราชเทวี ปลายพระโขนงนะครับหรือว่าปลายคิ้วของพระองค์ได้กระแทกกับขอบพานทำให้เกิดแผลเป็นซึ่งทำให้ชาววังโล่งใจว่าทรงมีแผลเป็นและคงจะมีพระชนมายุยืนยาว อ้างอิงข้อมูลนะครับจากหนังสือในวังแก้วของหม่อมเจ้าหญิงมารยาทกัญญาดิศกุล เมื่อพระชันษาได้ 11 ปีนะครับ พระองค์ได้ทรงเข้าพระราชพิธีโสกัน เมื่อทรงเครื่องสวมชฎาแล้ว สมเด็จพระราชบิดานะครับก็ถึงกับตรัสว่าลูกพ่องามปานเทวดา และเมื่อมีขบวนแห่โสกันนั้น มีเกร็ดเชิงซุบซิบเล่าต่อกันมาว่า บรรดาชาวบ้านที่ได้มาเฝ้าชมขบวนแห่ครั้งนั้น ต่างก็ออกปากว่าลูกท่านงามนัก เลยต้องแห่กันถึงเย็น อันที่จริงแล้วนะครับ สมเด็จพระพันปีหลวงทรงพระประชวรพระโรคปัจจุบัน และได้บรรทมหนุนที่พระเพลาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้ ทำให้พระองค์นะครับเสด็จไปในพระราชพิธีไม่ได้ จึงทำให้พิธีแห่โสกันนั้นต้องเลื่อนไปถึงเย็น พระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับ พระองค์ทรงรับราชการเป็นราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้มีโอกาสตามเสด็จประพาสต้นหลายครั้ง รวมทั้งตามเสด็จประพาสชวา ซึ่งได้โดยเสด็จออกแขกเมืองร่วมกับพระบรมราชชนกอยู่เป็นประจำนะครับ พระกรณียกิจด้านสาธารณกุศลนั้น พระองค์ทรงบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อร่วมก่อตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติ หรือว่าสภากาชาดไทยณปัจจุบันนะครับ และยังทรงดำรงตำแหน่งอุปนายิกาสภาอุณาโลมแดง ร่วมกับเจ้านายฝ่ายในอีกหลายพระองค์ อาทิเช่น สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมามารสี พระอัครราชเทวี พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาถกรมขุนนะครับ อัควรราชกัญญา พระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัดดา นอกจากนี้นะครับ พระองค์ยังทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงิน 200,000 บาท ในโอกาสวันคล้ายวันประสูตินะครับ เมื่อวันที่ 15 กันยายน ปีพุทธศักราช 2460 ในการสร้างตึกสุธาทิพย์ภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นับเป็นพระราชวงศ์ฝ่ายในพระองค์แรกนะครับ ที่ทรงบริจาคเงินสร้างตึกถึง 200,000 บาท นอกจากนี้พระองค์ยังทรงดำรงตำแหน่งสมาชิกพิเศษของสภากาชาดไทย เนื่องจากพระกรณียกิจที่พระองค์เป็นผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ กิจการสภากาชาดมาโดยตลอดอย่างแท้จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ย้อนรำลึกประวัติศาสตร์ไปถึงนะครับ เจ้าฟ้าหญิงเจ้าหญิงของสยามไทยเรานะครับ ที่มีพระรูปพระโฉมงดงามจนเป็นที่เลื่องลือนะครับ ในแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ของเรานั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรายการในวันนี้ในตอนนี้นะครับ จะเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ